ลิซ่าครับ
ค่ะ
ลิซ่ายังจำบรรยากาศที่ลิซ่าเนี่ยเข้าชิงชนะเลิศได้ไหมครับ
หนูไม่อยากค่อยจำเลยค่ะ
ทำไมครับ
เพราะหนูแพ้หนูต้องจำแต่สิ่งดีๆค่ะเชฟเอียน
ทราบใช่ไหมครับลิซ่าจะต้องแข่งขันกับอีกสองคนเนี่ยที่เคยเข้ารอบชิงชนะเลิศคุณจะเอาชนะเขาได้ไหม
มันได้อยู่แล้วอะเชฟ
ลิซ่าอย่าพูดเยอะอย่าพูดเยอะทำด้วย
วันนี้เมนูเป็นอะไรครับ
วันนี้หนูจะทำอ่า lamb shank biryani แล้วก็ paneer ค่ะก็เป็นชีส Indian spinach curry ก็เป็น saag paneer แล้วก็อันนี้หนูก็จะเอาไปหุงกับข้าวก็เป็น biryani แล้วก็มี raita yogurt จะปรุงให้มันออกเปรี้ยวเพื่อจะกินด้วยกันนะคะแล้วถ้าหนูมีเวลาจะทำ naan bread ด้วย
แล้วตกลงนี่ทำนานไหมครับ
คือนานมันเป็นขนมปังแกเชฟอินคือเป็นคนตลกเนาะชอบเล่นมุกกับเราแต่คือเรากำลังซีเรียสค่ะ
ทำนานให้เร็วๆก็แล้วกันนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ หนูมั่นใจประมาณ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าหนูจะต้องจานที่ดีที่สุดแน่นอน
เหลือเวลาอีกเพียงสามนาทีเท่านั้นคุณต้องเริ่มจัดจานแล้วนะครับเร่งเลยครับ
ค่ะเชฟ
ค่ะเชฟ
ลิซ่า
ค่ะเชฟ
เหลือเวลาไม่ถึงสามนาที
ค่ะ
ข้าวยังไม่ออกจากหม้อเลย
ค่ะ มันระทึกขวัญค่ะ
ประมาทอะไรไปหรือเปล่า
ไม่ค่ะไม่ได้ประมาทอะไรเลยค่ะหนูทำอันนี้หนูแบบเป็นข้าวหุงดีสุดแล้วค่ะ
ข้าวหุงที่ดีที่สุดแล้วในนั้นมีแกะด้วยนะ
ใช่ค่ะ
คุณจัดจานให้ทัน
ค่ะ
แล้วให้แน่ใจว่ากรรมการจะเคี้ยวแกะได้
กินได้ ได้ค่ะ ตอนที่หนูยังไม่เอาข้าวออกจากหม้ออ่ะคือข้าวหม้อหุงข้าวมันเป็นหม้อที่น่ากลัวมากทำผิดชีวิตเปลี่ยนทันที
สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งหมดเวลายกมือขึ้นค่ะ
Oh my god.
ลิซ่าค่ะ อธิบายอาหารจานนี้มาค่ะ
ค่ะจานนี้นะคะก็มีแกงกะหรี่ที่เป็นเบสของผักขมกับมะเขือเทศแล้วก็มีชีสอยู่ข้างในแล้วก็ตัวข้าวค่ะหนูอยากให้ทำเป็นเหมือนวินดาลูแล้วก็แล้วหนูก็เอาลงไปเจียก่อน
คุณมั่นใจในข้าวกับแกะของคุณแค่ไหน
หนูมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
คุณไม่กลัวมันจะดิบเหรอ
ดิบหนูไม่กลัวเลยค่ะ
ชิมแล้วดิบ จบเลยนะลิซ่า
ค่ะ
ดูเหมือนลิซ่าพกความมั่นใจมาเต็มร้อยมาก มั่นใจว่าข้าวสุก มั่นใจว่าแกะไม่เหนียว
ค่ะ
มั่นใจว่ารสชาติเข้มข้น
รสชาติหนูให้เต็มหมื่นเลยค่ะวันเนี้ย
เอาจริงๆเลยนะ คุณทำได้อย่างที่พูดจริงๆ
ขอบคุณค่ะ
จะว่าโม้ ก็คงต้องยอมล่ะ เก่งมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สุดยอด
ริซ่าครับพาเนียที่ริซ่าทำเองเนี่ยรสชาติเข้มข้นมาก ส่วนบริยานี่หรือตัวข้าวหมกสุกกำลังดี แล้วก็หอมกลิ่นเครื่องเทศนะครับ แกะไม่เหนียวเลย วันนี้ริซ่าสามารถทำอาหารอินเดียได้มีความคิดสร้างสรรค์ และยังทำได้รสชาติกลิ่นอายเป็นอินเดียแท้ๆครับ เก่งครับ
เรารู้สึกภูมิใจในตัวเอง ภูมิใจที่ทำให้เขาพูดว่า เฮ้ยเหมือนกินต้นตำรับอ่ะ
Haley Konya, H group.